สวัสดีครับ ผมเก่งจากร้านบุรินทร์แอนทีคนะครับพอดีวันนี้ได้ซื้อของเข้ามา 3 เหรียญนี้นะครับ 20 บาท ลูกค้ารับเงินไป 5,300 นะครับทำไมถึง 5,300 มาดูกันอ่ะเหรียญ5 บาทนะครับด้านข้างต้องพิมพ์คำว่าสยามมินแบบนี้นะครับ สยามมินนะ5 บาทสยามมิน5 ธันวา 2520 ครบรอบพระชนมายุ 50 พรรษาในหลวงนะครับ 5 บาทนะครับพบลนะฮะแบบนี้นะครับด้านข้างพิมพ์สยามมินนะด้านหลังครบรอบ 50 พรรษาในหลวงพระชนมายุ 50 พรรษานะครับแล้วก็เหรียญ10 บาทปี 2531 นะครับ 2531 เท่านั้นนะ สภาพสวยอย่างนี้ก็ 700 ถึง 1,000 อันนี้ก็ 700 ถึง 900 นะครับผม อันนี้ 5 บาท Signature นะครับ 5 บาทปี 40 นะ 3,000 ถึง 4,000 บาทนะครับ สภาพผ่านใช้มีเอามาขายผมได้เนี่ย3เหรียญเนี้ยแค่นี้ง่ายๆนะ รับไปแล้ว 5,300 บาท ใครมีดูรายละเอียดดีๆนะ 5 บาทสยามมินนะ ครบรอบ 50 พรรษาในหลวงพปล10 บาทปี 2531 แบบนี้นะ แล้วก็ 5 บาทปี 40 แบบนี้นะ อย่างนี้รับเงินไป 3,000 4,000 ถึง 4,000 อันนี้ 700 ถึง 1,000 อันนี้ 700 ถึง 900 เนี่ย3เหรียญเนี่ยรับเงินไปแล้ว 5,300 บาทนะ มีก็เอามาขายผมได้ ผมเก่งบุรินทร์แอนทีครับซื้อตลอดนะครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ